มีเกษตรกรนะครับสอบถามเข้ามาว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างในการดูแลทุเรียนหลังจากที่เก็บเกี่ยวทุเรียนไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมน้องมอสโซตัสนะครับนายวุฒิชัยสิทธิ์ใจแจ้งเป็นพนักงานส่งเสริมการขายประจำเขตภาคตะวันออกครับ
น้องมอสครับผลิตภัณฑ์ในการดูแลทุเรียนหลังจากที่เก็บเกี่ยวทุเรียนไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับผมหลังจากการเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ฟื้นต้นทำใบนะครับผมของบริษัทโซตัสก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางใบและก็ทางดินนะครับมอสก็ขอแนะนำตัวทางดินก่อนเลยนะครับก่อนอื่นชี้แจงก่อนว่าธาตุอาหารที่ถูกสะสมในดินเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกสะสมปริมาณมากเกินไปนะครับก็เกิดจากการที่ฉีดพ่นการสะสมอาหารหรือการใส่ปุ๋ยในช่วงเบ่งลูกนะครับทำให้ดินเนี่ยเสื่อมสภาพดินเป็นกรดผลิตภัณฑ์ที่แนะนำก็จะเป็นตัวลาวาเทคตัวนี้จะเป็นฮิวมิกแบบน้ำครับผมตัวนี้จะมาช่วยในส่วนของฟื้นฟูสภาพดินนะครับผมทำให้ดินฟูนะครับผมรากดูดซับธาตุอาหารได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การแลกเปลี่ยนประจุในดินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับอัตราใช้อยู่ที่100 ซีซีต่อน้ำ5ลิตรนะครับแล้วก็บวกด้วยตัวเทอราคอซูเปอร์เอ็กตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของยาเชื้อราตัวนี้จะได้ในส่วนของโรครากเน่าโคนเน่าไฟทอปโทรานะครับอัตราใช้อยู่ที่100 ซีซีต่อน้ำ5ลิตร2ตัวนี้บวกกันได้ครับ
แล้ว2ตัวนี้เนี่ยใช้กี่ครั้งครับ
แนะนำใช้ 1-2 ครั้งครับผม
นอกจากตัวลาวาเทคแล้วก็เทอร์คอแล้วทางดินไปแล้วทางใบแล้วครับ
ทางใบนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัทโซตัสก็มีหลากหลายด้วยกันนะครับวันนี้ตัวเด่นๆก็จะมาแนะนำเป็นตัว นูแทค ซูเปอร์เอ็น อัตราใช้อยู่ที่300 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร บวกด้วยสาหร่ายเกอร์มาพัดอัตราใช้อยู่ที่300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็บวกด้วยโฟวาแมกนีเซียมตัวนี้เป็นสูตรน้ำใสนะครับหรือโฟแมกแมกนีเซียมตัวนี้จะเป็นสูตรครีมนะครับผมสามารถเลือกใช้ได้นะครับผมอัตราใช้ก็อยู่ที่ 200-300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเช่นกันทั้ง 3-4 ตัวนี้นะครับผมจะช่วยในส่วนของการแตกใบการแตกยอดการฟื้นสภาพต้นได้ไว
แล้วผลิตภัณฑ์พวกนี้นี่ฉีดพ่นกี่ครั้งครับ
ตัวนี้จะฉีดพ่น 7-10 วันครั้งครับ
แล้วมันช่วยยังไงให้กับใบอ่อนของทุเรียนบ้างครับ
ตัวนี้นะครับผมจะช่วยในการเพิ่มพื้นที่ใบนะครับผมแล้วก็ทำให้ใบแก่เร็วขึ้นนะครับผมเร่ง ให้ชุดแรกนะครับเร็วขึ้นแล้วก็ตามมาด้วยชุดที่2ง่ายๆเลยก็คือใบจะมาไวขึ้นรอบใบจะไวขึ้นครับผม
ก็ฉีดพ่นกี่ครั้ง
7-10 วันครั้งครับพี่
แน่นอนครับมีใบอ่อนแล้วในเรื่องของแมลงนะครับมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนในดูแลในเรื่องของแมลงบ้างครับ
ครับช่วงนี้ช่วงใบอ่อนนะครับผมในส่วนของแมลงที่ต้องระวังก็จะเป็นในส่วนของเพลี้ยจักจั่นนะครับผมและก็เพลี้ยไฟนะครับผลิตภัณฑ์ที่แนะนำก็จะแนะนำใช้ตัว Hole in One ตัวนี้เป็นสารโอเมทูเอตนะครับแล้วก็บวกด้วยตัวแจ็คเก็ตเป็นตัวอะบาเมกตินอัตราใช้อยู่ที่ 200-300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
แล้วด้วงปีกแข็งนะครับมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการดูแลบ้างครับ
ถ้าเป็นด้วงปีกแข็งบริษัทโซตัสเนี่ยแนะนำผลิตภัณฑ์เป็นตัวเซวินนะครับผมอัตราใช้อยู่ที่ 300-500 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรครับ
ฉีดพ่นกี่ครั้งครับ
7-10 วันฉีดครับพี่หรือว่าเห็นตัวก็ฉีดได้เลยครับ
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ในการดูแลทุเรียนหลังจากเก็บเกี่ยวทุเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดินทางใบแล้วก็ในเรื่องของแมลงครบจบทุกกระบวนความนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องมอสไปอย่างสูงนะครับและสำหรับวันนี้นโมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ